ยุคโควิดแบบนี้โอ้โหปิดแมสปิดจมูกไม่พอค่ะทุกคนค่ะเราจะต้องใช้แอลกอฮอล์ในการล้างมือนะคะเป็นส่วนสำคัญนะคะที่นะคะทุกที่นะคะจะต้องใช้เลยครูปามาแนะนำนี่เลยนะคะน้ำยาแอลกอฮอล์นะคะหรือเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะนี่เลยมหาหงส์ของระบบ TSW ค่ะ มหาหงส์ของเรานี้นะคะเป็นเจลล้างมือนะคะที่ทำความสะอาดมือไม่พอในยุคโควิดแบบนี้ที่เราจะต้องใช้และจะต้องปลอดภัยไปนะคะโอ้โหต้องใช้ในกิจวัตรประจำวันเราเลยในตอนนี้นะคะค่ะเป็นเจลล้างมือที่บำรุงบำรุงมือของเราด้วยให้ชุ่มชื่นนะคะบางคนนะคะเป็นแอลกอฮอล์นะคะล้างมือแต่มือเราพังมือเราแพ้เราแสบเราคันจริงไหมคะแต่เจลแอลกอฮอล์นี้ผสมผสานมาส่วนผสมจากว่านหางจระเข้ทำให้มีส่วนผสมในการบำรุงมือและที่สำคัญนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าบางคนใช้เจลล้างมือส่วนใหญ่ๆนะใช้แล้วเป็นขุยใช้แล้วเป็นผงเหมือนขี้ไคลจริงไหมคะแล้วเราก็ต้องมาเช็ดกระดาษเช็ดชู่อะตกลงว่ามันจะสะอาดจริงไหมนะคะแต่ของเราไม่เป็นค่ะที่สำคัญกลิ่นหอมมากนะคะทุกคนค่ะแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราจะบีบให้ดูนี่เป็นแบบนี้นะคะ หอมนะคะ ไม่มีเป็นผงนะคะไม่มีเป็นผงค่ะแห้ง ไว นะคะและที่สำคัญรู้สึกเลยว่ามือเราชุ่มชื้นปลอดภัยสะอาดรู้สึกถึงความปลอดภัยในมือเรานะคะได้หมดเลยนะคะเนี่ย โอ้โหคุณค่ะ และที่สำคัญหอมมากมือรู้สึกว่านุ่มชุ่มชื้นเหมือนเราโดนบำรุงนะคะจากว่านหางจระเข้นะคะตัวนี้นะคะราคาแปดร้อยห้าสิบบาทขวดใหญ่เบิ้มเลยนะคะสำคัญบำรุงมือสะอาดจริงๆไม่เหนียวเหนอะหนะไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบนะคะไม่ทิ้งความสกปรกบนมือค่ะแห้งเลยนะคะแล้วรู้สึกว่ามือเรานุ่มจริงๆแปดร้อยห้าสิบบาทราคาสุดคุ้มราคาประหยัดอยากแนะนำทุกคนเลยนะคะยุคนี้มันต้องใช้ ทุกบ้านต้องมีค่ะซื้อขวดใหญ่ไปแบบนี้นะคะและที่คุณเปิดบิลนะคะคุณสามารถซื้อได้ในราคาสมาชิกนะคะตลอดชีวิตเลยนะคะแบบนี้นะคะสามารถแบ่งให้ลูกไปแบ่งใส่ขวดเล็กๆแบ่งพกพาได้สะดวกแนะนำจริงๆนะคะและ love จริงๆค่ะหอมจริงๆนะคะทุกคนค่ะนะคะยุคนี้นะคะ เราขาดไม่ได้จริงๆนะคะสนใจสอบถามสั่งซื้อกับตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทั่วโลกเลยนะคะในระบบ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตาค่ะลองดูนะคะมหาหงส์นี้ช่วยคุณได้ในการปลอดภัยจากโควิดค่ะสนใจสอบถามได้เลยนะคะ